ครับเรื่องงานล้างล้างกินข้าวเที่ยงครับ ลุยต่อครับ ลุยอีกเยอะเลยครับ ประมาณสามไร่สี่ไร่ นี่ตัดไปเมื่อเช้าครับ กล้องอาจจะสั่นนะครับผมมีไม้กันสั่นครับ นี่เลย แล้วมีฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับสองสองงานครับประมาณห้าไร่ครับ
ตั้งบดสตาร์ทเครื่องนะ
แล้วว่าพ่อใหญ่มื้อนี้
ว้า
เป็นตาแล้วว่ามื้อนี้
แล้วอยู
เหลือ่หลายไร่อยู่เลยนี่
อืม
ตาแล้วว่ามื้อนี้
จังได้ละบัด
นี่ห่อครับมีห่ออยู่สองลำอยู่ ทุกคน เหลืออยู่ประมาณ หาไร่
Okay.
หาหกไร่
หาหกไร่นะครับประมาณนี้แหละครับ อืมสิแล้วว่ามื้อนี้แล้วเดี๋ยวรอมาลุ้นกันครับ มีอยู่สามลำครับตอนนี้ห่อ
เดี๋ยวสตาร์ทบ่ติดได้
อืม สตาร์ทติดบ่ล่ะมื้อนี้
กินเหล้าหลายสตาร์ทบ่ติดเลย
อืม เรียบร้อย
ว้าว
เออเรียบร้อยแล้วมื้อนี้
เดี๋ยว
แยกน้ำมันก่อน
แยกก่อนปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
<laughs> เออ ไปแล้วครับ ไม่พัดมุนแล้วครับเนี่ย
อ้าว
แหมคือให้มันดับแล้วบัดนี้
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะพังแล้ว
อืม บอกกับเมียนในที่ละจังหน่อยหนึ่ง อันนี้เคยเคยล่าก็เคยไอ้กับไอ้กับพ่อเฒ่าเขมรนะครับเนี่ย
โอ้ย ไปเลยบัดนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ผม ผมว่าเรียบร้อยแล้วผมว่าเนี่ย
บ่แล้วเด้อบัดนี้
เรียบมาเนาะบัดนี้ เอา เออนี่แหละนั่น
โอ้
เอาเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
แล้วอยู่
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ เดี๋ยวผมจะไปเติมน้ำมันเครื่องของน้ำมันของผมล่ะจะลุยครับพากันลุยมาเนี่ย
อ้าว
โอเคครับลุย
เด้อพี่น้อง ตัด
อ่านี่ครับวิธีตัดตัดเขาครับ นี่ตัดเขาครับ ตัดมันมีผลดีหลายอย่างครับ หนึ่ง หญ้า หญ้าไม่ขึ้นครับแล้วก็ไอ้หญ้าที่ไอ้ที่เราตัดไปข้าวที่มันเป็นเศษเนี่ย มันก็จะเป็นปุ๋ยครับ น้ำมาเวลาพวกใบข้าวใบอะไรมันเน่ามันก็จะเป็นกลายเป็นปุ๋ยครับมันจะมีผลดีครับข้าวจะสวยจะงาม เดี๋ยวผมลองไปสตาร์ทเครื่องผมก่อนติดไหม
Okay. ได้ได้
เดือนนิดเดียวครับน้ำมันหมดต่อเครื่องห้อยข้าวลำหนึ่งมาตัดซอยเนี่ยเหลือน้อยเดียวโอ้ยฝนกำลังจะมาเลยครับฝนมาแล้วครับเนี่ยมืดตึ๊บมาแล้วพูดฝนกำลังจะมาแล้วครับ
Oh no!
ที่แล้วก็บ่แล้วน้ำมันเครื่องผมหมดนี่ครับน้ำมันหมดไม่ลำนั้นคือแตกก้นฟันอันนี้ไฟสุมแล้วบัดนี้อ้วนเสร็จแล้วครับฟังหนึ่งครับเหลือฟังทั้งที่เหลืออยู่สองห้องครับประมาณหาไรครับนี่จอดแล้วครับพอแล้วพักแล้วมันนี้นี่ได้ประมาณมาแล้วคนงานมาอีกแล้วคนหนึ่งขึ้นงานแล้วครับพอแล้วมันนี้
โอ้
พอแล้วเนาะไม่เนาะ
พี่น้องเอ้ย
ขาอ่อนแล้ว
บ่บ่แล้วเลยมื้อนี้
พอแล้วเกือบแล้วเหลือน้อยนึง
โอ้ยยังประมาณสามไร่กว่า
เออ
เดี๋ยวมื้ออื่นมาต่ออีกพี่น้องโอ้ยเมื่อยแห้ง
ครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนี่นี่น้อยหนึงครับ
อ่า
เออ
โอ
มื้อนี้พักก่อนมื้อนี้ถอนตีนี่เนาะ
้ย ถอน
ถอน
อืมสงสัยถึกอันนั้นแหละเอ้าลุงเพิ่นแล้วไปไปเฮา
นี่ไปแล้ว
เมื่อคืนนี่ไปโคกสลอก
ไปเห็นหยัง
ไปใส่เบ็ดไปหาคนหัวคน
ได้บ่
หมูเขาเจ้าได้ผู้ละสองสามโล
นี่เมื่อกี้เขาไปเมื่อกี้เอง
เออรถไถ
มาพี่น้องไปตัดข้าวอีกเนี่ย
อืม
สิบหกไร่แล้วแล้วนี่ยังอีกสิบห้าไร่
ครับ
โอ้ยม่วนคัก